ครับพบกับผม Toze Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Central Embassy กำลังจะข้ามไป Central Chidlom แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ ทางผ่านมันจะมีอ่าฟุบ อ่ะลงมาพร้อมๆกับผมเลยครับ เนี่ยครับคุณเห็นมันได้เลื่อนไหมครับเนี่ยครับผมกำลังจะลงและลงมาพร้อมกับผมเลย ไปด้วยกัน นี่ครับโอ้โห อย่างกับจะเสี่ยงทายอะไรสักอย่าง <coughs> อื้อหือ เขาเรียกว่ามีอะไรไม่รู้ครับล้อมรอบเต็มไปหมดตอนนี้ ใช่เหมือนเหมือนเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่าง นะครับ สนใจแล้วใช่ไหมครับ มีเพลงจีนเปิดได้ฟังด้วย แวะมาก็ได้ครับที่ Central Embassy แล้วก็ Central Chidlom ที่เดียวได้ เขาเรียกว่าทีเดียวได้สองห้างได้ที่ที่เดียวได้จบเลยใช่ไหมมันผ่านหมด โอเค ได้เอาหมดแล้วเนี่ยขอบคุณครับ ร้อย